ปณะก็ ตสมิงโขสมเย ในสมัยนั้นแล เศรษฐิโน อันว่าเศรษฐีทั้งหลาย ตโย สาม อิติ คือ โคสกะเศรษฐี อันว่าเศรษฐีชื่อว่าโคสกะ กุกุตะเศรษฐี อันว่าเศรษฐีชื่อว่ากุกุตะ ปาวาริกะเศรษฐี อันว่าเศรษฐีชื่อว่าปาวาริกะ หวนติย่อมมี โกสัมพิยัง ในเมืองโกสัมพี เตเศรษฐิโน อันว่าเศรษฐีทั้งหลายเหล่านั้น ติทิยา ครั้นเมื่อดิถี วสูปนายิกายะ อันเป็นที่น้อมเข้าไปใกล้ซึ่งการฝน อุปกถายะ ตั้งใกล้แล้ว ทิสวา เห็นแล้ว ตาปเส ซึ่งดาบททั้งหลาย ปัญจสเต ผู้มีร้อยห้าเป็นประมาณ หิมวันตโต อาคันตวา นคเร ภิกขายะจรันเต ผู้มาจากป่าหิมพานต์แล้วจึงเที่ยวไปอยู่เพื่อภิกษา ในพระนคร ปาสีทิตวา เลื่อมใสแล้ว นิสีทาเปตวา ให้นั่งแล้ว โพเชตวา ให้ฉันแล้ว ขเหตวา รับแล้ว ปฏิญญัง ซึ่งปฏิญญา ตาปเส ยังดาบททั้งหลาย วสาเปตวา ให้อยู่แล้ว สันติเก ในสำนัก อัตโนของตน มาเส สิ้นเดือนทั้งหลาย จตารโร สี่ ตาปเส ยังดาบททั้งหลาย ปฏิชานาเปตวา ให้ปฏิญญาแล้ว วสารเต ภูมิสมเย อาคมนัตถายะ เพื่อประโยชน์แก่การมาในสมัยแห่งภูมิภาค อันอันฝนย้อมแล้ว ปุณะอีก อุยโยเชสุง ส่งไปแล้ว ตาปสาปิ แม้อันว่าดาบททั้งหลาย วสิตวา อยู่แล้ว หิมวันเต ในป่าหิมพานต์ มาเส สิ้นเดือนทั้งหลาย อัฏฐะแปด วสันติย่อมอยู่ สันติเก ในสำนัก เตสังเศรษฐีนัง ของเศรษฐีทั้งหลายเหล่านั้น มาเส สิ้นเดือนทั้งหลาย จัตตาโร สี่ ปัฏฐายะจำเดิม ตาโตกาลโต แต่การนั้น อปรภาเค ในการอันเป็นส่วนอื่นอีก เตตาปสา อันว่าดาบททั้งหลายเหล่านั้น อาคัจฉันตา มาอยู่ หิมวันตโต จากป่าหิมพานต์ ทิสวา เห็นแล้ว มหานิโครทัง ซึ่งต้นไทรใหญ่ เอกัง ต้นหนึ่ง อรัญญายตเน ในราวแห่งป่า นิสีทิงสุ นั่งแล้ว มูเล ที่โคน ตัสสะ มหานิโครทัสสะ แห่งต้นไทรใหญ่นั้น เตสุตาปเสสุ ในดาบททั้งหลายเหล่านั้นหนา เชตกะตาปโส อันว่าดาบทผู้เจริญที่สุด เจนเตสิคิดแล้วว่า เทวตา อันว่าเทวดา อธิวัฏฐา ผู้สิงอยู่แล้ว อิมัสมิง รุกเข ที่ต้นไม้นี้ โอรมติกา จักเป็นเทวดาผู้ต่ำต้อย ภวิสติจักเป็น ณหาไม่ได้ เทวราเชนะ อันเทวดาผู้พระราชา มเหสักเขนะเอวะ ผู้มีศักย์ใหญ่นั่นเทียวภวิตพังพึงมี เอถะรุกเขที่ต้นไม้นี้สเจถ้าว่าอายังเทวราชาอันว่าเทวดาผู้พระราชานี้ ทะเทยะพึงให้ปานียังซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่ม อิสิคณสะแก่หมู่แห่งฤาษีไซ ตังทานังอันว่าทานนั้นอสะเทวราชสะของเทวดาผู้พระราชานั้น สาธุวตะพึงเป็นการดีหนอพระเวยะพึงเป็นอิติดังนี้ โสเทวราชาอันว่าเทวดาผู้พระราชานั้นอทาสิได้ให้แล้วปานียังซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่ม ตาปโสอันว่าดาบทจินเตสิคิดแล้ว นหาโนทกังซึ่งน้ำเป็นเครื่องอาบ โสเทวราชาอันว่าเทวดาผู้พระราชานั้นอทาสิได้ให้แล้วตังปินหาโนทกัง ซึ่งน้ำเป็นเครื่องอาบแม้นั้น ตาโตลำดับนั้นตาปโสอันว่าดาบทจินเตสิคิดแล้วโภชนังซึ่งโภชนะ โสเทวราชาอันว่าเทวดาผู้พระราชานั้นอทาสิได้ให้แล้วตังปิโภชนังซึ่งโภชนะแม้นั้น อถาครั้งนั้นเอตังจินตนังอันว่าความคิดนั่นว่า เทวราชาอันว่าเทวดาผู้พระราชาอยังนี้ เทติย่อมให้สัพพังวัตถุง ซึ่งวัตถุทั้งปวง อัมเหหิจินติตะจินติตัง อันอันเราทั้งหลายทั้งคิดแล้วทั้งคิดแล้ว อโหวตะโอหนอมะยังอันว่าเราทั้งหลายปเสยยามะพึงเห็น นางเทวราชานังซึ่งเทวดาผู้พระราชานั้นอิติดังนี้ อโหสิได้มีแล้วอาสาตาปัสสะแก่ดาบทนั้น โสเทวราชาอันว่าเทวดาผู้พระราชานั้น ปทาเลตวาชำแรกแล้วรุกขขันธังซึ่งลำแห่งต้นไม้ ทัสเสสิแสดงแล้วอัตตานังซึ่งตน อัฏฐครั้งนั้นตาปสาอันว่าดาบททั้งหลายปุจฉิงสุถามแล้ว นางเทวราชานังซึ่งเทวดาผู้พระราชานั้นว่า เทวะข้าแต่เทวดาผู้พระราชา สัมปติอันว่าสมบัติเตของท่าน มหตีใหญ่ อยังสัมปติอันว่าสมบัตินี้ตยาอันท่านลัทธาได้แล้วกตวาเพราะกระทำ กิงกัมมังนุโข ซึ่งกรรมอะไรหนอแลอิติดังนี้ เทวราชาอันว่าเทวดาผู้พระราชาอาหะกล่าวแล้วว่า อายาข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายมาปุจฉทะขอจงอย่าถามอิติดังนี้ ตาภาษาอันว่าดาบททั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่า เทวราชะข้าแต่เทวดาผู้พระราชา ตะวังอันว่าท่านอาจิขะจงบอกอิติดังนี้ โสเทวราชาอันว่าเทวดาผู้พระราชานั้น รัชมาโนละอาอยู่ อัตนากตะกัมมสะปริตตกตา เพราะความที่แห่งกรรมอันตนกระทำแล้วเป็นกรรมนิดหน่อย ณวิสหติย่อมไม่อาจกเถตุงเพื่ออันกล่าว ปณะแต่ว่าโสเทวราชาอันว่าเทวดาผู้พระราชานั้น เตหิตาปเสหิ ปุณปุนังนิปปีริยมาโน ผู้อันดาบททั้งหลายเหล่านั้นรบเร้าอยู่บ่อยๆ วัตวากล่าวแล้วว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้น ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย สุนาถะจงฟังอิติดังนี้ กเถสิบอกแล้ว กิระได้ยินว่าโสเทวราชาอันว่าเทวดาผู้พระราชานั้น ทุกตะมนุสโสเป็นมนุษย์ผู้ถึงแล้วซึ่งยากเอโกคนหนึ่งหุตวาเป็น ปริเยสันโตแสวงหาอยู่พติงซึ่งการรับจ้าง ลพิตวาได้แล้วพติกัมมังซึ่งกรรมคือการรับจ้างสันติเกในสำนัก อนาถบิณฑิกสะของเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิณฑิกะ นิสายะอาศัยแล้วตังกัมมังซึ่งกรรมนั้นกัปเปสิสำเร็จแล้วชีวิตังซึ่งชีวิต อัฏฐะครั้งนั้นอุโปสถทิวเส ครั้นเมื่อวันเป็นที่รักษาซึ่งอุโบสถเอกสมิงวันหนึ่ง สัมปเตถึงพร้อมแล้ว อนาถบิณฑิโกอันว่าเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิณฑิกะ อาคันตวามาแล้ววิหารโตจากวิหารปุชิถามแล้วว่า อาชะในวันนี้ อุโปสถทิวสภาโว อันว่าความเป็นแห่งวันเป็นที่รักษาซึ่งอุโบสถ เกนจิอันใครใครกติโตบอกแล้วพติกสะแก่บุรุษผู้กระทำซึ่งการรับจ้างตัสสะนั้นกิงหรืออิติดังนี้ ชนาอันว่าชนทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่าสามิข้าแต่นาย อุโปสถทิวาสภาโว อันว่าความเป็นแห่งวันเป็นที่รักษาซึ่งอุโบสถ เกนจิอันใครใครนกติโตไม่บอกแล้วอิติดังนี้ อนาถบิณฑิโกอันว่าเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิณฑิกะอาหะกล่าวแล้วว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายปัจจถะจงหุง สายะมาสังซึ่งอาหารอันบุคคลพึงกินในเวลาเย็น อาสาปุริสสะแก่บุรุษนั้นอิติดังนี้ อัฏฐะครั้งนั้นชนาอันว่าชนทั้งหลายปจิงสุหุงแล้ว ปัตโถทนังซึ่งข้าวสุกแห่งข้าวสารมีแล่งหนึ่งเป็นประมาณอาสาปุริสสะเพื่อบุรุษนั้น โสปุริโสอันว่าบุรุษนั้นกัตวากระทำแล้วกัมมังซึ่งการงาน อรัญเยในป่า ตังทิวสังในวันนั้นอาคันตวามาแล้วสายังในเวลาเย็น พัตเตครั้นเมื่อพัดชเนหิอันชนทั้งหลายวัดเทตวาให้เจริญแล้วทินเนให้แล้วอภุญชิตวาวะไม่บริโภคแล้วเทียวสหสาโดยพลัน จินตเนนะด้วยอันคิดว่าอาหังอันว่าเราฉาโตเป็นผู้หิวแล้ว อัสมิย่อมเป็นอิติดังนี้ จินเตตวาคิดแล้วว่า มหาโกลาหลัง อันว่าความโกลาหลใหญ่ว่าตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเทถะจงให้พัตตังซึ่งพัด ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเทถะจงให้สูปังซึ่งแกง ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเทถะจงให้พยัญชนะซึ่งกับอิติดังนี้โหติย่อมมี อิมัสมิงเคเหในเรือนนี้ ทิวเสสุในวันทั้งหลายอันเยสุเหล่าอื่น อชะในวันนี้สัพเพชนาอันว่าชนทั้งหลายทั้งปวง นิสัทธาผู้มีเสียงออกแล้วนิปชิงสุนอนแล้ว ชนาอันว่าชนทั้งหลายอาหารังยังอาหารวัฏยิงสุให้เจริญแล้ว ไม่หังเอวะเอกสะเพื่อเราผู้เดียวนั่นเทียว เอตังการนังอันว่าเหตุนั่นกิงนุโขอะไรน้อแลอิติดังนี้ ปุชิถามแล้วว่า ชนาอันว่าชนทั้งหลายอวเสสาผู้เหลือลง พุนชิงสุบริโภคแล้วกิงหรืออิติดังนี้ ชนาอันว่าชนทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่าตาตะแน่พ่อ ชนาอันว่าชนทั้งหลายณพุนชิงสุไม่บริโภคแล้วอิติดังนี้ โสปุริโสอันว่าบุรุษนั้นปุชิถามแล้วว่า ชนาอันว่าชนทั้งหลายณพุนชิงสุไม่บริโภคแล้ว กิงกรณาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้ ชนาอันว่าชนทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่า ชนาอันว่าชนทั้งหลายอิมัสมิงเคเหในเรือนนี้ณปัจจันติย่อมไม่หุงสายมาสัง ซึ่งอาหารอันบุคคลพึงกินในเวลาเย็น อุโบสถทิวเสสุในวันเป็นที่รักษาซึ่งอุโบสถทั้งหลาย สัพเพชนาอันว่าชนทั้งหลายทั้งปวง อุโปสถิกาเป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถโหนติย่อมเป็น มหาเศรษฐีอันว่ามหาเศรษฐีทารเกยังทารกทั้งหลายธนปายิโนปิแม้ผู้ดื่มซึ่งน้ำนมโดยปกติอันตมโสโดยกำหนดอันมีในที่สุด วิขาเลตวาให้บ้วนแล้ว มุขังซึ่งปาก ปุคลังยังบุคคล ปักขิปาเปตวา ให้ใส่เข้าแล้ว จตุมัทุรัง ซึ่งวัตถุอันอร่อยสี่อย่าง มุเขในปาก ปุคลังยังบุคคล กาเรสิให้กระทำแล้ว เต ทารเก ซึ่งทารกทั้งหลายเหล่านั้น อุโปสถิเก ให้เป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถ คันทะเตลัปปทีเป ครั้นเมื่อประทีปอันบุคคลตามแล้วด้วยน้ำมัน อันเจือแล้วด้วยของหอม ชาลันเต ลุกโพลงอยู่ ขุตกะมหลกะทารกา อันว่าเด็กเล็กและเด็กใหญ่ทั้งหลาย สยนคตา ผู้ไปแล้วสู่ที่เป็นที่นอน สัชชายันติย่อมสาธยาย ทวัตติงสาการัง ซึ่งอาการสามสิบสอง ปณะก็มะยังอันว่าเราทั้งหลาย ณกริมหา ไม่กระทำแล้ว สติง ซึ่งสติ กเถตุงเพื่ออันบอก อุโปสถทิวสภาวัง ซึ่งความเป็นแห่งวันเป็นที่รักษาซึ่งอุโบสถ ตุยหังแก่ท่าน ตัสมาเพราะเหตุนั้น ภัตตังอันว่าภัต อัมเหหิอันเราทั้งหลายปักกังหุงแล้ว ตวะเอวะเพื่อท่านนั่นเทียว ตวังอันว่าท่านพุนชสุจงบริโภคนางภัตตังซึ่งภัตนั้นอิติดังนี้ โสปุริโสอันว่าบุรุษนั้นอาหะกล่าวแล้วว่าสเจถ้าว่าอิธานิในการนี้ มยาอุโปสถิเกนะภวิตุง อันว่าอันอันเราเป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถเป็น วัตติย่อมควรไซ อหังปิแม้อันว่าเราอุโปสถิโก พึงเป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถพระวยังพึงเป็นอิติดังนี้ ชนาอันว่าชนทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่า เศรษฐีอันว่าเศรษฐีชานาติย่อมรู้ อิทังวัตถุงซึ่งเรื่องนี้อิติดังนี้ โสปุริโสอันว่าบุรุษนั้นอาหะกล่าวแล้วว่า เตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย พุชทะจงถามนางเศรษฐิงซึ่งเศรษฐีนั้นอิติดังนี้ เตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นคันตวาไปแล้วปุจฉิงสุถามแล้ว เศรษฐิงซึ่งเศรษฐี โสเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั้นอาหะกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้ว่า โสปุริโสอันว่าบุรุษนั้นอภุญชิตวาไม่บริโภคแล้วอิธานิในการนี้ วิขาเลตวาบ้วนแล้วมุขขังซึ่งปาก อธิษฐานโตอธิษฐานอยู่อุโบสถังขานิซึ่งองค์แห่งอุโบสถทั้งหลายละพิสติจักได้อุปัทุโปสถกรรมังซึ่งอุโบสถกรรมเข้าไปด้วยทั้งกึ่งอิติดังนี้ อิตโรปุริโสอันว่าบุรุษนอกนี้สุตวาฟังแล้วตังวจนังซึ่งคำนั้นอากาสิได้กระทำแล้วตถาเหมือนอย่างนั้น วาตาอันว่าลมทั้งหลายสรีเรในสรีระตัสสะปุริสสะของบุรุษนั้น ชาตัสสะผู้หิวแล้วกัตวาเพราะกระทำ กัมมังซึ่งการงานสักละทิวสังตลอดวันทั้งสิ้น กุปปิงสุกำเริบแล้ว โสปุริโสอันว่าบุรุษนั้นพันธิตวาผูกแล้วอุทรังซึ่งท้อง โยเตนะด้วยเชือกคเหตวาจับแล้วโยตะโกติยังที่ปลายแห่งเชือก ปริวัตติย่อมเป็นไปรอบ เศรษฐีอันว่าเศรษฐีสุตวาฟังแล้ว ตังปวัตติงซึ่งเรื่องอันเป็นไปทั่วนั้นอุกาหิมีคบเพลิงทั้งหลายทาริยมานาหิ อันอันบุคคลทรงไว้อยู่ ปุคลังยังบุคคลคาหาเปตวาให้ถือเอาแล้ว จตุมัทุรังวัตถุงซึ่งวัตถุอันอร่อยสี่อย่างอาคันตวามาแล้วสันติกังสู่สำนัก ตาสะปุริสสะของบุรุษนั้น ปุชิถามแล้วว่าตาตะแน่พ่อกิงอันว่าอะไรอิติดังนี้ โสปุริโสอันว่าบุรุษนั้นอาหะกล่าวแล้วว่า สามิข้าแต่นาย วาตาอันว่าลมทั้งหลายกุปปิตากำเริบแล้ว เมแก่ข้าพเจ้าอิติดังนี้ เศรษฐีอันว่าเศรษฐีอาหะกล่าวแล้วว่า เตนะหิถ้าอย่างนั้นตะวังอันว่าเจ้า อุทายะลุกขึ้นแล้วขาทาหิจงเคี้ยวกิน อิทางเพสัชชังซึ่งยานี้อิติดังนี้ โสปุริโสอันว่าบุรุษนั้นปุชิถามแล้วว่า สามิข้าแต่นาย ตุมเหปิแม้อันว่าท่านทั้งหลายขาทิฏฐะเคี้ยวกินแล้วกิงหรืออิติดังนี้ เศรษฐีอันว่าเศรษฐีอาหะกล่าวแล้วว่า อภาสุกังอันว่าความทุกข์ไม่ใช่ความสำราญอัมหากังแห่งเราทั้งหลายนัตถิย่อมไม่มี ตะวังอันว่าเจ้าขาทาหิจงเคี้ยวกินอิติดังนี้ โสปุริโสอันว่าบุรุษนั้นวัตวากล่าวแล้วว่าสามิข้าแต่นาย อาหังอันว่าข้าพเจ้ากโรนโตเมื่อกระทำอุโปสถกรรมังซึ่งอุโบสถกรรมณอสขิงไม่ได้อาจแล้วกาตุงเพื่ออันกระทำ สกลังอุโปสถกรรมังซึ่งอุโบสถกรรมทั้งสิ้น อุปัฏฐุโปสถกรรมังปิ แม้อันว่าอุโบสถกรรมเข้าไปด้วยทั้งกึ่งเมของข้าพเจ้าวิกลังเป็นกรรมบกพร่องมาอโหสิอย่าได้เป็นแล้วอิติดังนี้ณอิชิไม่ปรารถนาแล้ว โสปุริโสอันว่าบุรุษนั้นเศรษฐินาวุจมาโนปิแม้ผู้อันเศรษฐีกล่าวอยู่ว่า ตาตะดูก่อนพ่อตะวังอันว่าท่านมากริอย่ากระทำแล้วเอวังอย่างนี้อิติดังนี้ อนิจฉิตวาไม่ปรารถนาแล้ว อรุเนครั้นเมื่ออรุณ อุทหันเตตั้งขึ้นอยู่ กตวากระทำแล้วกาลังซึ่งกาละ มิลาตะมาลาวิยะ ราวกะอันว่าระเบียบอันเหี่ยวแห้งแล้ว เทวตาเป็นเทวดาหุตวาเป็นนิพพติบังเกิดแล้ว ตสมิงนิโครธรุกเข ที่ต้นไทรนั้น ตสมาเพราะเหตุนั้นเทวราชาอันว่าเทวดาผู้พระราชา กเทตวาครั้นกล่าวแล้ว อิมังอัตถัง ซึ่งเนื้อความนี้อาหะกล่าวแล้วว่า โสเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั้น พุทธมามโก เป็นผู้นับถือซึ่งพระพุทธเจ้าว่าเป็นของของเรา ธรรมมามโก เป็นผู้นับถือซึ่งพระธรรมว่าเป็นของของเรา สังฆมามโก เป็นผู้นับถือซึ่งพระสงฆ์ว่าเป็นของของเรา โหติย่อมเป็น สาสัมปติ อันว่าสมบัตินั้น มยา อันข้าพเจ้าลัทธาได้แล้ว นิสันเทนะเอวะ ด้วยวิบากเป็นเครื่องไหลออกนั่นเทียว อุปทุโปสถกรรมสะ แห่งอุโบสถกรรมเข้าไปด้วยทั้งกึ่ง มยากตสะ อันอันข้าพเจ้ากระทำแล้ว นิสายะเพราะอาศัยตังเศรษฐิง ซึ่งเศรษฐีนั้น อิติดังนี้ ปณะก็ ตสมิงโขสมเย ในสมัยนั้นแล เศรษฐิโน อันว่าเศรษฐีทั้งหลาย ตโย สาม อิติ คือ โคสกะเศรษฐี อันว่าเศรษฐีชื่อว่าโคสกะ กุกุตะเศรษฐี อันว่าเศรษฐีชื่อว่ากุกุตะ ปาวาริกะเศรษฐี อันว่าเศรษฐีชื่อว่าปาวาริกะ หวนติย่อมมี